สวัสดีครับ FC ร้านจันทร์เซอร์วิสนะครับผมสวัสดีช่วงสายๆประมาณ 10 โมงกว่าๆนะ ร้านจันทร์เซอร์วิสนะครับผม วันนี้ จะพามาดูกิจการงานของ การบริการของร้านจันทร์เซอร์วิสของเรานะครับผมซึ่งอยู่ท้ายเกาะดูข้างหลังนะครับตัวนี้คือร้านจันทร์เซอร์วิสสาขาใหม่อยู่ท้ายเกาะ ช่วงระหว่างสามโคก และตำบลท้ายเกาะมุ่งหน้าไป เสนานะครับผมไม่ห่างจากสามโคกประมาณ 3-5 กิโลนะครับผมเป็นพื้นที่กว้างขวางนะครับผมบรรยากาศนะครับลมโป่ง หรือร่มรื่นสบายนะครับผมตอนนี้ก็มีบริการอยู่ประมาณ4ช่อง5ช่อง6ช่องนะครับก็อยู่ข้างหน้าก็อีกประมาณ 3-4 คันนะครับผมเตรียมตัวจะเข้านะครับ FC ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้บริการที่ร้านจันเซอร์วิสนะครับเข้ามา สอบถามปัญหาเรื่องช่วงล่างเรื่องยางเรื่องแม็ก ไม่ว่าจะเป็น เรื่องตั้งศูนย์ รถกระด้างนะครับผมเรื่องการยึดเกาะถนนมาปรึกษากับช่างเราได้ทุกๆคนนะครับ ร้านของเราร้านจันเซอร์วิสจะหยุดทุกวันที่16ของเดือนนะครับผมเป็นประเพณีการหยุดนะครับประจำเดือน1เดือนเราหยุดแค่วันที่16มกรา อย่างไม่ใช่16กลางเดือนอย่างเดียวนะครับ เพราะ เราก็ไปเล่นนั่นแหละเล่นด้วยนั่นแหละครับผมเข้าใจตามนี้นะครับผมโอเคครับขออนุญาตกลับกล้องเพื่อจะพาไปดู กิจกรรมการซ่อมบำรุงอยู่ในร้านนะครับผมจะสอบถามว่ารถคันนี้เขาทำอะไรมั่งนะครับเผื่อเป็นความรู้ กับ FC ทุกท่านที่ได้เข้ามาใช้บริการนะครับผม นี่แหละครับผมบรรยากาศ ตัวนี้รถคันนี้น่าจะมาทำพวกระบบแอร์ระบบไฟนะครับจอดข้างๆนะครับผมตัวนี้นะครับ ส่วนรถคันนี้ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเจ้าของรถนะครับผมตัวนี้ เป็นรถอีซูซุนะครับจากพระนครศรีอยุธยานะครับผมมาน่าจะมาเปลี่ยนยางนะครับ ดูคร่าวๆนะครับส่วนรถอีซูซุอีกคันหนึ่งนะครับผมมาจากสุรินทร์นะครับผม ใกล้ๆบ้านเกิดเมืองนอนครับผม มาเปลี่ยนยาง4เส้น นะครับผมเป็นยางช่างเป็นยางยี่ห้ออะไรนะครับผม เป็นยาง MONSTER ครับผมเป็นยาง ในร้านที่มีการใช้งานเยอะแล้วก็ประกอบแม็กหลายอย่างนะครับราคาถูกราคาเท่าไหร่นะช่าง4เส้นประมาณเท่าไหร่ ประมาณ12,500เนาะ ราคาดีนะครับตัวนี้นะครับ คือบรรยากาศอยู่ในร้านนะครับเปลี่ยนกันสดๆให้เห็นนะครับผม ราคามาสอบถามได้ทุกคนนะครับผม ถูกมั่งแพงมั่งมีหลายราคานะครับผม ตอนนี้ก็เป็นรถของ ขององค์การบริหารส่วน ตำบล โพแตงนะครับอำเภอบางไทรมาเปลี่ยนท่านให้ความกรุณามาเปลี่ยนยางกับร้านจันเซอร์วิสนะครับผมอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมขอบคุณ FC ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่มาเปลี่ยนแม็กเป็นยาง ตัวนี้นะครับอย่างอาทิเช่นคันนี้รถช่างอุ้มเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC นะครับหน้าหล่อเหลาออกการนะครับผมอาจจะเป็นช่างอุ้มผู้หล่อเหลาออกการ
อันนั้น
แต่ผมต้องหล่อกว่านะ
ยอมครับ
ยอมนะโอเคยอมผมคนหนึ่งเนาะ คันนี้ทำอะไรครับช่าง
อันนี้ถอดโช้คครับถอดโช้คเปลี่ยนยาง
ถอดโช้คหมายความว่าไง
ปรับโช้คใหม่
ปรับโช้คใหม่อาการเป็นยังไงครับ
โช้คเราต้องการให้มันสูงขึ้น
อ๋อคือ
ปรับขึ้นอีกระดับหนึ่ง
เราสามารถโหลดได้
ครับยกได้
ยกได้นะครับ ตอนนี้ก็มาปรึกษาช่างว่าจะยกเท่าไหร่ ช่างปิดไฟหรี่ด้วยเดี๋ยวแบตเตอรี่หมด โอเคครับนี่แหละครับผม ทำงานกันจริงๆครับผมตอนนี้กำลังเอายางมา ระบบการทำงานของเราคือเราจะสอบถามรายละเอียดกับช่างนะครับกับผู้มาใช้บริการว่า รถของท่านต้องการอะไรยางขนาดไหนถ้ายางขนาดนี้เรามีบริการให้เลือก นะครับ1ไซส์เรามีบริการให้เลือก1 2 3 4แล้วแต่เราจะพาไปดูก่อนราคาเท่าไหร่ราคาไม่เหมือนกันยี่ห้อนี้มาจากไหนยี่ห้อนั้นมาจากไหนการบริการของเราคือเราจะแนะนำก่อนพอได้เสร็จปั๊บเราก็จะเสนอราคาว่าตัวนี้ราคาเท่านี้นะครับถ้าตกลงเราก็เขียนรายละเอียดนำยางมาถ่ายรูปเพื่อลงเป็นการบันทึกนะครับว่าไปใช้ยางปีไหนใส่อะไรราคาเท่าไหร่ใครเป็นคนขายข้อมูลตรงนี้แล้วก็เราจะขอถามชื่อ FC นะครับว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่จังหวัดไหนที่อยู่อะไรเพราะข้อมูลพวกนี้ มันจะเป็นการวารันตี ทั้งยาง ทั้งช่วงล่างทั้งตั้งศูนย์ นะครับผม เช่นรถคันนี้นะครับช่างรายละเอียดที่ผมพูดไปถูกไหมว่าเราต้องขอ รายละเอียดอะไรจากลูกค้ามั้งครับ
ครับต้องขอครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็นการประกันสินค้าด้วยครับ
ประกันสินค้า
ครับผม
อย่างตัวนี้ประกันยังไงครับ
ตัวนี้เลนโซ่มีประกันอุบัติเหตุนะอีก180 วันครับ
180 วันคือทุกกรณี
ใช่ครับ
ไม่ใช่เฉพาะเลนโซ่นะ
ก็ยี่ห้ออื่นก็มีครับ
ยี่ห้ออื่นก็มีต้องสอบถามนะ
โอตานิ โอตานิก็มีเล็กๆก็มีครับ
ครับผมคือข้อมูลพวกนี้มันเป็นผลได้ของ FC
ใช่ครับเป็นผลประโยชน์ของลูกค้าครับ
อย่าลืมสอบถามอย่าลืมให้ข้อมูล
ครับผม
ที่ครบถ้วนนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดปัญหามาแล้วข้อมูลมันผิดเพี้ยนคือบริษัทเขาก็
เสียหายไปด้วย
เสียหายไปด้วยนะครับผม
ครับ
ยังไงถ้ามาร้านจันทร์สวิตขอความร่วมมือกับ FC ทุกท่านนะครับขอความร่วมมือให้รายละเอียดกับ พนักงาน
ครับผม
เพื่อเขาจะได้ ทำใบ เขาเรียกว่าอะไรประวัติการใช้งานจริงว่าเท่าไหร่เรารับประกันยังไงนะครับ ขอบคุณครับผมช่างครับผม
ครับ ครับ
นี่ช่างพุงนะครับผม ขอบคุณครับตัวนี้ทำช่วงล่างด้วยเปลี่ยนยางด้วยนะครับ เนี่ยครับบางที FC ก็จะมานั่งแถวแถวนี้ครับผมสวัสดีครับ FC ก็จะมานั่งอยู่แถวนี้นะครับผมจะสอบถามนะครับสวัสดีครับพี่ ขออนุญาตถ่ายครับผมพี่มาจากไหนครับ
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์มาจากสุรินทร์เลยบอก
หมอสิกลับบ้าน
อ๋อมาเปลี่ยนยางก่อน
เปลี่ยนยาง
มาจากไหนครับผม
อยู่ผมไอ้สุพรรณ
อยู่สุพรรณเดินทาง บกไก่เนาะ
กลับมาดีแล้วครับ
โอ้เปลี่ยน
แล้วก็กลับแล้ว
แล้วก็กลับเลย ครับผมมาจากคนครับ สองคนเนาะครับขอให้เดินทางปลอดภัย ขอบคุณครับอยู่อำเภอใดครับ
ชุมพลบุรีครับ
ชุมพลบุรีใกล้ๆกันอยู่ใกล้กัน ผมจริงๆแล้วตำอีตำกรอบผมเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด แต่แม่เดินทางไปทำบุญพระป่าอยู่ศรีเกตเลยไปข้อที่นั่น <laughs> ขอบคุณครับ โทษทีครับพี่ขออนุญาตครับผมสอบถามหน่อยครับมาจากที่ไหนครับอยุธยามาทำอะไรครับผมรถ เปลี่ยนยางคันนี้เนาะที่บอกว่ามาปรับ โช้คหน้าเดินทางลำบากไหม
ไม่ลำบากครับใกล้
หาร้านง่ายไหม
ง่ายครับ
ง่ายเนาะก็ใกล้สำหรับชาวอยุธยาแล้วเมื่อก่อน ยังหายากเลยนะแต่ตัวนี้มันถนนกว้างคือลมพัดผ่าน นะครับที่นี่ก็มีห้องแอร์รองรับนะพี่มีห้องรับรองมีน้ำดื่มในตู้เย็นดื่มฟรีนะครับผมขอบคุณครับ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรก็ขอโทษขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้ำดื่มในตู้เย็นนะพี่เนาะ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับที่หน้าร้านจันเซอร์วิสนะครับผม ตอนนี้ช่าง จะเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คก่อนลงมือทำเขาจะมีการปรึกษากันก่อนนะครับผม ว่าจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง ความสูงของเดิมของโช้คเท่าไหร่ การวัดจากรถจากพื้นจากล้อแม็ก ของเดิมก่อนการถอดก่อนการนี้เขาจะวัดก่อนนะครับก่อนการถอดนะครับผมขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านที่มาให้การอุปการะคุณกับร้านจันเซอร์วิสนะครับเนี่ยครับ FC เพิ่งมาจอดเมื่อกี้กำลังจอดอยู่2คัน3คันนะครับผมกำลังเข้ามา ครับผม สวัสดีครับป๋า มาทำอะไรครับผม ขออนุญาตครับผม ไปดูกัน เป็นรถโตโยต้า ใช่ไหมครับ ครับผม นี่ครับฝ่ายขายของเราฝ่ายขายสาวสวยในร้านนะครับน้องเมย์คนเดิมนะครับ ตัวนี้การขายยางขายแม็กเราต้องดูของเดิมก่อนอยู่ที่พี่เขาว่าเขาต้องการแม็กยางยังไงนะครับ ขอโทษครับอยู่อยุธยาอยู่ช่วงไหนครับ
ลาดบัวหลวง
ลาดบัวหลวงอ๋อแถวลาดบัวหลวงนี่ก็มาบ่อย ตัวนี้เป็นขอบ16นะครับผม
ไปจะเอาเบอร์2
เป็นสเตนเลสไอเป็น Bridgestone ก็ได้ยางเราเหลือ3 เส้นตัวเนี้ย
ครับ ตัวนี้ Bridgestone เราก็ขายดีนะครับกำลังมานะครับผม เนี่ยครับบรรยากาศครับลูกค้ารอการเข้าใช้บริการนะครับบางท่านก็มาก็เพื่อ ติดต่อขอข้อมูลก่อนนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศหน้าร้านจันเซอร์วิสนะครับผม ถ้าวิ่งมาจากนู้นจะเห็นโลโก้ของคินโตะก่อนนะครับ มีเวสเล็กมีเลนโซ มีโอตานิแล้วก็คินโตะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับ ไว้โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมจะพามาชมทัวร์การทำงานของร้านจันเซอร์วิสการบริการมีอะไรมั่งมีช่วงล่างมีตั้งศูนย์มีเช็คอะไรมั่งสอบถามได้นะครับผมที่ร้านจันเซอร์วิสท้ายเกาะไม่ว่าจะเป็นท้ายเกาะหรือว่าไม่ว่าจะเป็น ร้านที่สาขาสันติสุขนะครับผม สวัสดีครับ คนผู้ไฮนะครับผมสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับครับผมว่างๆเข้ามาเจอกันนะครับผมขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ พาดพิงพูดไม่เพราะพูดไม่สุภาพทางร้านจันเสวิตแล้วก็ช่างอาทิตย์ผู้หล่อเหลาอาการก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ถ้าทำไม่ถูกสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ